โรงเรียนบ้านตาเสาะก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2487 ตั้งอยู่ที่หมู่ 10 บ้านตาเสาะ ตำบลกังแอน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา 2556 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 302 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 ท่าน โดยมีนางภักษินีสิทธิพรวัฒนา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา และปฏิบัติหน้าที่รักษาราชการแทนในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิสัยทัศน์ ภายในปีพ.ศ. 2558 โรงเรียนบ้านตาเสาะมีระบบการบริหารและการจัดการศึกษาให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ มีทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ และศึกษาต่อ มีพลานามัยสมบูรณ์ รักท้องถิ่น มีจิตสำนึกในการเป็นพลเมืองไทยและพลเมืองโลก ดำเนินชีวิตตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาโรงเรียน วิริเยนะทุกขมัจเจติ คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร พันธกิจ 1. ส่งเสริมการจัดการศึกษาระดับประถมวัยและระดับการศึกษาภาคบังคับ ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา 2. ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทักษะพื้นฐานการประกอบอาชีพ 3. ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถ และมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา 4. พัฒนาระบบการบริหารจัดการให้เข้มแข็งเพื่อรองรับการกระจายอำนาจ และมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา 5. ส่งเสริมให้องค์กร ชุมชน และผู้มีส่วนร่วมเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา เป้าหมาย 1. นักเรียนทุกคนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา 2. นักเรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ทักษะพื้นฐานการประกอบอาชีพตามความถนัดและความสนใจ 3. ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถและมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา 4. โรงเรียนมีระบบการบริหารจัดการสามารถรองรับการกระจายอำนาจและมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และ 5. ชุมชน องค์กร และผู้ที่มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องมีส่วนร่วมจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับการปฏิรูปในทศวรรษที่ 2 ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนมีแผนงานโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมและสนับสนุนในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดีและมีสุนทรียภาพ มีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ มีทักษะแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง รักเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ คิดสร้างสรรค์ ตัดสินใจแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล มีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร มีทักษะในการทำงาน รักการทำงาน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต จากการกำหนดเป้าหมายและพันธกิจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่ชัดเจน ทำให้ผู้บริหาร คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ปกครอง ชุมชน ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล สถานศึกษามีการจัดหลักสูตรกระบวนการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน มีการจัดสภาพแวดล้อมและการบริการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาเต็มศักยภาพ และสถานศึกษามีการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาที่กำหนดในกฎกระทรวง นอกจากการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามหลักสูตรแล้ว โรงเรียนได้สร้างส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ของผู้เรียนและบุคลากรภายในสถานศึกษา ส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชุมชนและองค์กรที่เกี่ยวข้องอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง โรงเรียนมีวิสัยทัศน์ ปรัชญา และจุดเน้นที่ชัดเจน และพัฒนาให้เกิดอัตลักษณ์ของสถานศึกษาที่ว่า ยิ้มง่าย ไหว้สวย และเอกลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทดี กีฬาเด่น ผลจากการดำเนินการจัดการศึกษาตามพันธกิจและเป้าหมายที่กำหนด ทำให้นักเรียนมีผลการเรียนในระดับสถานศึกษา ผลการสอบ NT LAS และ ONET อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจ นักเรียนเป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับภาคทุกๆปี ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของนักเรียนและชุมชนด้วยดีตลอดมา